อันนี้เป็นข้าวเหนียวห่อนๆหนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ป๊าป๊ากับน้องอะไรกินไปแล้วค่ะ ที่นี่แม่จ๋าก็จะมากินแกงขี้เหล็กคนเดียวค่ะ ชิมน้ำก่อนนะคะ อืม ขมกำลังดีเลยค่ะพี่น้องจ๋า อืม สวัสดีค่ะคุณผู้ชม มื้อนี้จะพามาแกงขี้เหล็กใส่หนังนะคะ นี่ แกงขี้เหล็กลาวๆ แกงขี้เหล็กแบบบ้านๆนะคะ อันนี้ก็เป็นเครื่องต่างๆที่เราจะใส่แกงผักขี้เหล็กนะคะ ขี้เหล็กของเราที่สั่งจากร้านไทยในเวียดนามเมื่อวานเนาะ เพิ่นอ่าส่งมาให้แล้วเราก็จะแกงเนาะ ซึ่งอ่าห่อนี่นะคะ ครึ่งกิโลนะคะ เราใส่น้ำออกมาแล้วหลายมากๆเลยนะคะ ซึ่งตอนแรกว่าสิแกงหมดห่อนึงเลย คิดว่ากินบ่หมดอะค่ะ เดี๋ยวจะแกงครึ่งนึงนะคะ ใบเขาสวยมากๆค่ะพี่น้องจ๋า ขมกำลังดีนะคะ อันนี้เฮาล้างออกหลายๆน้ำนะคะ แต่ว่าเฮาจะบ่ต้มอีกนะคะ ส่วนผสมต่างๆ แกงขี้เหล็กของเฮามีหยังแน่นะคะ อันนี้ใบแมงลักนะคะ หรือว่าใบพะอีตูเนาะ แช่ฟรีซไว้นะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นน้ำยานางนะคะ ผักชีลาวนะคะ ชะอมค่ะ เสร็จแล้วก็จะมีหอมแดงหรือหอมแขกนะคะ อันนี้จะเป็นพริกชี้ฟ้าเนาะ แดงกับเขียวค่ะ เผ็ดพอดีนะคะ บ่เผ็ดแห้งเนาะ อันนี้นะคะก็จะเป็นกระชายนะคะ กับตะไคร้เนาะ เราจะใส่เพิ่มความหอมค่ะ ส่วนอันนี้เป็นพริกนะคะ ที่เราตำใส่กระเทียมไว้แล้วเนาะ ก็ประมาณนี้นะคะ สิ่งต่างๆที่เราจะใส่แกงขี้เหล็กของเราเนาะ แต่ที่ขาดบ่ได้ก็คือปุกนี่ค่ะ พี่น้องจ๋า ปุกนี่อ่าเป็นอ่าน้ำปลาร้าเจของเรานะคะ หมดแล้วนะคะนี่ เดี๋ยวมื้อนี้จะเฮ็ดใหม่อีกนะคะ น้ำปลาร้าเจของเราเนาะ ใส่หยังกระแซบค่ะ มื้อนี้เราจะใส่กระทะใบใหญ่แกงเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราจะมาตั้งกระทะนะคะ ตั้งหม้อเนาะ แกงขี้เหล็กกันค่ะ ลืมลืมค่ะพี่น้องจ๋า ที่สำคัญที่ขาดไม่ได้เลย แกงขี้เหล็กนะคะ อันนี้เป็นหนังนะคะ หนังวัวต้มแล้วเนาะ ต้มเปื่อยแล้วนะคะ เป็นหัวใจสำคัญเลยนะคะ การเฮ็ดแกงขี้เหล็กเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่ผู้มักนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวมาลงมือแกงกันเลยค่ะ ใส่กระทะใบใหญ่เลยนะคะ จะได้เห็นชัดเนาะ เขาจะได้บ่มุนบ่หยังเนาะ เวลาเฮาอาแกงเนาะ เขาจะได้คนสะดวกค่ะ ใบใหญ่ๆนะคะ ตั้งกระทะแล้วก็ใส่น้ำยานางลงไปเลยค่ะ พริกกระเทียมนะคะ ตะไคร้กระชายนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำปลาร้าเจของเฮานะคะ หมดพอดีค่ะ เดี๋ยวจะต้มใหม่นะคะมื้อนี้สำหรับผงปรุงรสนะคะ แล้วแต่ผู้ใดจะใส่นะคะ ของเฮาบ่ใส่ค่ะ เพราะว่าน้ำปลาร้าเจของเฮาแซ่บอยู่แล้วนะคะ เสร็จแล้วรอให้หม้อเดือดค่ะ สำหรับแกงขี้เหล็กของเฮานะคะ สูตรใครก็สูตรใครนะคะ ผู้ใดมักอันใดก็ใส่ลงไป ผู้ใดบ่มักก็บ่ต้องใส่นะคะ แกงตามความชอบของเฮาเลยค่ะ เสร็จแล้วขั้นตอนนี้นะคะ หลังจากหม้อเดือดแล้วนะคะ เราจะต้มให้ทุกอย่างนัวเข้ากันดีปรุงรสให้เรียบร้อยนะคะ การที่เฮาอ่าต้มให้เขาเดือดแล้วปรุงรสให้แซ่บไว้ก่อนนะคะ ก่อนที่เฮาจะใส่ผักใส่อ่าขี้เหล็กลงไปนะคะ วิธีนี้จะป้องกันบ่ให้ใบขี้เหล็กของเฮาเขาเละนะคะ เวลาเฮาแกงเรียบร้อยเนาะ เพราะฉะนั้นเฮาจะปรุงน้ำแกงของเฮาให้แซ่บได้ที่ตามที่เฮาชอบนะคะ เดี๋ยวเฮาจะใส่ผักใส่หยังลงไปทีหลังค่ะ อันนี้ของเฮาคือแบบว่าได้ที่เรียบร้อยแล้วนะคะ กระชายของเฮาออกกลิ่นดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเฮาจะใส่สิ่งต่างๆลงไปค่ะ เราจะเพิ่มความหอมด้วยใบมะกรูดแห้งนะคะ ใส่ใบมะกรูดแห้งลงไปค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ใส่ขี้เหล็กลงไปเลย เราจะแกงแค่ครึ่งเดียวค่ะ พี่น้องจ๋า แกงทั้งหมดกินบ่หมดนะคะ หลายเกินค่ะ เดี๋ยวเก็บไว้แกงมื้อหลังค่ะ นี่ ประมาณนี้เนาะ เสร็จแล้วเราจะเติมหนังลงไปนะคะ แค่นี้ก็พอ เดี๋ยวเอาไว้แกงใหม่รอบหลังนะคะ เราสิต้มให้ทุกอย่างเข้าเนื้อเข้าหนังนะคะ สักแป๊บนะคะ เดี๋ยวค่อยเติมผักต่างๆลงไปค่ะ กะว่าต้มให้ขี้เหล็กกับหนังเข้าเนื้อเข้าหนังรสชาติเครื่องปรุงทุกอย่างแล้ว เดี๋ยวเราจะใส่ทุก เดี๋ยวเราจะใส่พริกลงไปนะคะ พริกชี้ฟ้าแดงและเขียวนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยหอมแดงหอมแขกนะคะ นี่ เดี๋ยวเรารอให้พริกของเราเหี่ยวจักหน่อยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ผักต่างๆลงไปทีหลังอีกค่ะ กะว่าพริกของเราได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักลงไปนะคะ เราจะใส่ใบแมงลักที่แช่แข็งลงไปก่อนนะคะ ใส่ทั้งๆที่เขายังเป็นน้ำแข็งอยู่นะคะ เพราะว่าเขาจะเฮ็ดให้ใบอ่าแมงลักของเรามีสีเขียวนะคะ เห็นบ่ คือจังเขาเก็บสดๆมาจากต้นเลยนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตามด้วยผักชีลาวนะคะ ใส่ครึ่งหนึ่งพอ เดี๋ยวจะเยอะเกิน เสร็จแล้วตามด้วยชะอมนะคะ ว้าว น่ากินมากๆค่ะพี่น้องจ๋า ปิดไฟเลยนะคะ จะแกงโดนค่ะ ผักเหี่ยวจะบ่แซ่บนะคะ หรือแล้วแต่คนมักนะคะ ผู้ใดมักเปื่อยๆเละๆก็ได้นะคะ แล้วแต่บ่ผิดกฎค่ะ ว้าว สุดยอดมากๆค่ะ พี่น้องจ๋า แกงขี้เหล็กของเฮานะคะ แกงขี้เหล็กใส่หนังเนาะ เดี๋ยวเฮามาเทใส่ถ้วยซิมกันค่ะ หอมห่วยๆค่ะพี่น้องจ๋าแกงขี้เหล็กของเฮานะคะ ว้าว เครื่องแน่นๆเลย สุดยอด ป๊าป๊าบอกทำไมมันขมจังเลย ป๊าป๊ากินไม่ได้ ขี้เหล็กก็ขมอย่างนี้แหละป๊าป๊าหวานเป็นลมขมเป็นยา อืม ว้าวว้าวว้าว
Pass auf, komm, Papa.
ขมลูกขม ป๊าป๊ากินไม่ได้ป๊าป๊าบอกว่าขม ว้าวว้าว แกงขี้เหล็กหม้อใหญ่ๆของเฮาค่ะพี่น้องจ๋า หนึ่งข้าวเหนียวห่อนๆนะคะ ข้าวเหนียวเฮาก็นึ่งไว้ห่อนๆแล้วค่ะ เรียบร้อยค่ะพี่น้องจ๋าแกงขี้เหล็กห่อนๆใส่หนังของเฮานะคะ ใส่ผักต่างๆมากมายเลยตามชอบนะคะ มาค่ะมากินข้าวนำกันนะคะ อันนี้เป็นข้าวเหนียวห่อนๆนึ่งแล้วเรียบร้อยนะคะ นี่ป๊าป๊ากับน้องอะไรกินไปแล้วค่ะ ที่นี่แม่จ๋าก็จะมากินแกงขี้เหล็กคนเดียวค่ะ อืม ชิมน้ำกันนะคะ อืม ขมกำลังดีเลยค่ะพี่น้องจ๋า อืม ขี้เหล็กห่อหนึ่งครึ่งกิโลราคา เจ็ดจุดเก้าศูนย์ ยูโรนะคะ ขอบอกว่า คุ้มมากๆค่ะ นานที่ปีหนได้กินเทีนึงนะคะแซ่บมากๆ ขอบอกนะคะ อืม สุดยอดค่ะ สำหรับคลิปนี้ขอไปก่อนค่ะพี่น้องจ๋า เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังเป็นกำลังใจให้กันค่ะ สวัสดีค่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมลูก คูคู